สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับวิชาสังคมอีกแล้ว แต่ว่าในวันนี้เราจะอยู่กันในสาระเศรษฐศาสตร์ ซึ่งในอาทิตย์ก่อนเนี่ยนะคะ ในวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของอุปสงค์และอุปทานนะคะ อุปสงค์คืออะไรลูก อุปสงค์คือความต้องการซื้อใช่ไหมคะ แต่อุปทานคือความต้องการขายนะคะ แล้วก็ได้ย้ำไปแล้วว่าให้เรียนเนี่ยกลับไปทบทวนในเรื่องของอุปสงค์และอุปทาน เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยออกข้อสอบนะคะ บ่อยมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับไหนนะคะ ตั้งแต่มัธยมต้นขึ้นไปเนี่ยออกข้อสอบตลอดนะคะ แต่วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะคะ มาดูกันว่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยนะคะคืออะไรนะคะ หมายถึงอะไร แล้วก็ทำไมนะคะ เราจะต้องมีการจดสิทธิบัตร จดลิขสิทธิ์นะคะ และอะไรเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ แล้วเราจะสามารถ สร้างรายได้จาก ทรัพย์สินทางปัญญาของเราได้บ้างนะคะมาดูอันดับแรกก่อนค่ะ ความหมายนะคะ ความหมายของทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ทรัพย์สินทางปัญญาหมายถึงนะคะ ผลงานที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้น หรือการออกแบบนะคะ ที่ได้รับการคุ้มครองเนี่ยทางกฎหมาย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คนที่เป็นต้นคิดหรือคนที่เป็น นักออกแบบนะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะนำสิ่งที่เขาคิดออกมาเนี่ยนะคะ หรือทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย เอาไปดัดแปลงนะคะ เอาไปทำซ้ำ เอาไปผลิตวนซ้ำหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาสามารถมีสิทธิ์ที่เขาจะทำได้นะคะ สามารถหาพูดง่ายๆก็คือสามารถหาประโยชน์ได้จากทรัพย์สินนั้นๆนะคะ อันนี้คือความหมายกว้างๆนะคะ ของคำว่าทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย มันมีความสำคัญมากนะคะ มันมีความสำคัญยังไง เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นผลงานที่เราเนี่ยสร้างสรรค์มันออกมาจากสติปัญญาของเรา เราคิดมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะมันถือว่าเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าค่ะ มันมีคุณค่ากับตัวเรา แล้วก็มันมีคุณค่าทางจิตใจของผู้ที่เขาเนี่ยผลิตออกมา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าพูดถึงในแง่ของสังคมไทยอะค่ะ เราจะเห็นได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก บางอันเนี่ยนะคะก็กลับกลายเป็นแบบว่าเป็นทั้งภูมิปัญญา เป็นทั้ง วัฒนธรรม เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีการคิดค้นเหล่านี้ขึ้นมานะคะ แต่ว่าในการสร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้นะคะ การสร้างงานเหล่านี้ขึ้นมานะคะ มันจะช่วยในเรื่องของการลดการนำเทคโนโลยีเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามา แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยในโลกที่มันเป็นโลกที่มันโลกาภิวัตน์หรือโลกที่มันก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยีอะค่ะในทุกวันนี้ทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้นะคะมันก็จะเห็นออกมาในรูปแบบของเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้แล้วนะคะมันก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบบนานาประเทศเราก็สามารถเผยแพร่สิ่งเหล่านี้ที่เราคิดค้นมันขึ้นมาเนี่ยให้กับอารยประเทศต่างๆนะคะแล้วมันก็จะมีความน่าเชื่อถือเนี่ยมากขึ้นแล้วมันยังเป็นการช่วยในเรื่องของการกระตุ้นจากการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาก็คือนำเงินเนี่ยเข้ามาสู่ประเทศเราเนี่ยมากขึ้นอันนี้เราพูดใน2แง่นะคะในแง่ของสมัยก่อนกับสมัยนี้นะคะสมัยก่อนเนี่ยก็คือคิดขึ้นมาแต่เราอาจจะไม่มีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยแต่ถ้าในสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันทันสมัยเนี่ยทรัพย์สินทางปัญญาที่เรียนเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะมันจึงเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีเยอะมากนะคะอันนี้คือความหมายส่วนมันก็จะมีประเภทนะคะ ประเภทของทรัพย์สินนะคะประเภทของทรัพย์สินทางปัญญาก็จะแบ่งออกมาหลักๆก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือจะเป็นประเภทลิขสิทธิ์และสินค้าอุตสาหกรรมนะคะถ้าเกิดในด้านของลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์ก็คือหมายถึงงานหรือความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นงานหรือความคิดสร้างสรรค์ที่แบบเราคิดขึ้นมานะคะจากสติปัญญาของเราก็จะย่อยออกมาอีกประมาณ9ประเภทนะคะมีอะไรบ้างนะคะวรรณกรรม ในประเทศไทยของเรามีวรรณกรรมเนี่ยเยอะมากนะคะนาฏกรรมก็คือเหมือนแบบว่า ดนตรีนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่ารงท่ารำอะไรเงี้ยดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนาฏกรรมศิลปกรรมดนตรีกรรมนะคะโสตทัศนวัสดุนะคะภาพยนตร์เสียงนะคะเสียงหรือสิ่งบันทึกนะคะ การแพร่เสียงการแพร่ภาพนะคะหรืออาจจะเป็นงานในรูปแบบอื่นๆนะคะที่มันมีความใกล้เคียงกันนะคะอย่างเช่นการออกแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์หรืองานฐานข้อมูลต่างๆอันนี้เราเรียกว่าลิขสิทธิ์ซึ่ง ถ้าเกิดเราคิดค้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะต้องมีการจดลิขสิทธิ์นะคะแต่อีกประเภทหนึ่งนะคะของทรัพย์สินทางปัญญาก็คือทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมหมายถึงนะคะความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ที่เกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรมชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นอุตสาหกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตคิดค้นออกแบบทางอุตสาหกรรมแบบว่า เครื่องมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องหมายทางการค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลิตภัณฑ์ต่างๆเครื่องจักรการออกแบบโลโก้ต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะเราจะเรียกว่าทรัพย์สินทางอุตสาหกรรมนะซึ่งมันก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกนะคะเมื่อคือสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรนะเครื่องหมายทางการค้านะคะเครื่องหมายทางการค้าก็คือเครื่องหมายรับรองเครื่องหมายบริการเครื่องหมายร่วมนะคะ การคุ้มครองพันธุ์พืชนะคะ แบบผังภูมิวงจรอะไรเงี้ยค่ะความลับทางการค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์รวมไปถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้เราเรียกว่าสินค้าทางอุตสาหกรรมนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดว่า กฎหมายในแต่ละข้อนะคะที่มันเกี่ยวกับการคุ้มครองนะคะทรัพย์สินทางปัญญานะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ฉบับด้วยกันนะคะก็คือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พ.ศ. 2537 นะคะ ซึ่ง พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะเขามีเจตนารมณ์ในการรับรองสิทธินะคะตามธรรมชาติของผู้สร้างสรรค์ คือมันเป็นการจูงใจให้เกิดการพัฒนางานให้มันมีคุณค่ารวมไปถึงการส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศนะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้ กฎหมายลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะก็จะเป็นวรรณกรรมนาฏกรรมศิลปกรรมดนตรีโสตทัศนวัสดุภาพยนตร์เสียงบันทึกนะคะสิ่งบันทึก การแพร่ภาพแพร่เสียงหรืองานอื่นๆวรรณกรรมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ศิลปะอะไรพวกนี้นะคะ กฎหมายตัวนี้เขาก็จะมีการคุ้มครองนะคะลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะแต่ว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์ตรงนี้นะคะมันไม่ได้ครอบคลุมถึง ความคิดหรือขั้นตอนนะคะในการทำงานคือมันไม่ได้ครอบคลุมไปทั้งหมดนะคะสมมุติว่าเราผลิตออกมา1ชิ้นเนี่ยมันก็จะคุ้มครองชิ้นเนี้ยของเราแต่มันไม่ได้ไปคุ้มครองในด้านของ process หรือกระบวนการหลักการการค้นพบหรือทฤษฎีต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันไม่ได้ไปคุ้มครองตรงนั้นนะคะพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ แต่ว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์นะคะเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยจะมีแค่ คนเดียวเท่านั้นนะคะที่จะสามารถทำซ้ำดัดแปลงนะคะหรือว่าที่จะเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้อะไรเงี้ยค่ะคือเขามีสิทธิ์คนเดียวเท่านั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคนอื่นนะคะเอางานเขาอะไปเผยแพร่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องค่าเสียหายอะค่ะจากเราได้นะคะส่วนอายุของการคุ้มครองลิขสิทธิ์นะคะก็คือจะมีผลเกิดขึ้นทันทีนะคะ มีผลเกิดขึ้นทันทีหลังจากที่ผู้สร้างสรรค์เนี่ยได้สร้างสรรค์ผลงานออกมานะคะโดยได้รับความคุ้มครองตลอดอายุของผู้สร้างสรรค์นะคะแล้วก็จะมีอายุต่อไปอีก50 ปีอย่างสมมุติว่า นักเรียนเนี่ยผลิตสินค้าชิ้นนี้นะคะออกมาเนี่ย ตอนอายุ20อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะไปเสียชีวิตตอนอายุ80นะคะระหว่างช่วง20ถึง80นะคะ ตั้งแต่ช่วง 20 ถึง 80 เนี่ย นักเรียนจะสามารถทำอะไรก็ได้ ดัดแปลงทำซ้ำหรือเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเรียนสามารถทำมันได้ตลอด แล้วคนอื่นอ่ะไม่สามารถที่จะเอาของเราอ่ะไปสร้างเป็นรายได้หรือเป็นทรัพย์สินได้ แต่พออายุ 80 ปุ๊บนะ นักเรียนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ กฎหมายพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พ.ศ. 2537 นะคะ เขาก็จะคุ้มครองงานของนักเรียนเนี่ยต่อไปอีก 50 ปีนะคะ ต่ออีก 50 ปีนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานหรือคนที่เขาร่วมสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย ถ้าเกิดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือถ้าเกิดเขาตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีการโฆษณาผลงานนั้นๆน่ะ ก็คือให้ลิขสิทธิ์เนี่ยมีอายุอยู่แค่ 50 ปีนะคะ ก็คือนับไปอีกแบบหลังจากที่เราเผยแพร่ออกไปแล้วครั้งแรกอะไรแบบเนี้ยนะคะ อันนี้คือพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีคนละเมิดนะคะ มีการละเมิดลิขสิทธิ์ของเราเนี่ย อย่างบอกว่าโดยทางตรงเลยเนี่ย สมมุติว่านักเรียนทำคลิปวิดีโอขึ้นมา1คลิปเนี่ย นะคะ นักเรียนเอาไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนแล้วเนี่ยนะคะ แล้วมีคนน่ะก๊อปของนักเรียนไป แล้วเขาก็เอาไปเผยแพร่ อันนี้เราเรียกว่าการผิดลิขสิทธิ์ทางตรง เขาก็เอางานนักเรียนไปเผยแพร่ต่อ อันนี้นักเรียนสามารถแบบว่าฟ้องร้องได้นะ แต่มันก็จะมีการแบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์โดยอ้อมอีกนะคะ ก็คืออาจจะคือการทำนะคะ การทำทางการค้า หรือเขาเรียกว่าอะไร เป็นการที่ มีส่วนสนับสนุนให้เกิดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าตรงเนี้ยนะคะ ใครเป็นเจ้าของหรือใครเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นลิขสิทธิ์แบบการผิดลิขสิทธิ์ทางอ้อม นักเรียนจะเห็นได้ว่าใน YouTube ทุกวันเนี้ย บางคนน่ะ บางเขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยหรอ บาง channel ที่เขาเอาเพลงแบบว่าไปใส่อะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นการผิดลิขสิทธิ์นะคะ YouTube อาจจะตัดเสียงตรงนั้นน่ะออกไป ครูอ่ะเคยอัปโหลดเพลงเข้าไปนะคะ ครูจัดทำเป็นคลิปวิดีโออะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยครูก็อัปโหลดขึ้นไปนะคะ ส่งให้กับหน่วยงานต้นสังกัด อยู่ๆค่ะ YouTube ก็แจ้งเตือนเลยว่าครูอ่ะมีการละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วครูก็ลืมไปว่า อ๋อ ครูอ่ะมีการใช้เพลงโดยที่ครูอ่ะไม่ได้รับอนุญาต แม้แต่แบบถ้านักเรียนอ่ะไปคาเฟ่หรือไปแบบร้านอาหารต่างๆเลยค่ะ เขาจะมีการแบบหลบลิขสิทธิ์อะค่ะ ก็คือเขาจะเปิดเพลงที่แบบเป็นการ cover อะค่ะ เขาจะเป็นการแบบใช้เพลงอะ cover ซะส่วนใหญ่ เขาจะไม่เปิดจากต้นฉบับแล้วออก YouTube มาอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อะโดยทางอ้อม เพราะมันก็อาจจะมีการสุ่มตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากแบบหน่วยงานพวกเนี้ยมา แล้วถ้าเกิดเขามาเจอว่าเราเนี่ยไปเปิดเพลงจากต้นฉบับของเขาเนี่ย ต่อให้เขาเผยแพร่ไปแล้วอะ แล้วเราไม่ได้รับอนุญาตอะ มันก็ถือว่าผิดนะคะ เราก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ให้กับเขานะ มาดูบทลงโทษของการละเมิดลิขสิทธิ์บ้างนะคะ หลักๆเลยนะคะก็อย่างที่บอกค่ะมันก็จะมีการละเมิดทางตรงกับทางอ้อมใช่ไหมคะถ้าเราละเมิดทางตรงนะคะจะมีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาทนะคะจำคุกระหว่าง 6 เดือนถึง 4 ปีหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าเกิดโทษเป็นการลิขสิทธิ์ทางอ้อมนะคะก็ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทนะหรือจำคุกตั้งแต่ 3 เดือนถึง 2 ปีอันนี้ก็จะเป็นความผิดในด้านของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะคะต่อไปมาดูกฎหมายนะคะพระราชบัญญัติสิทธิบัตรบ้างนะคะสิทธิบัตรพ.ศ. 2522 นะคะแก้ไขเพิ่มเติมมีการแก้ไขปรับเปลี่ยนนะคะในพ.ศ. 2542 นะคะ สิทธิบัตรนะคะถ้าพูดถึงว่าสิทธิบัตรอ่ะมันหมายถึงหนังสือสำคัญนะคะหรือหนังสือที่ทางรัฐเนี่ยเป็นผู้ออกให้ในการคุ้มครองสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะต่างๆที่เราเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเพราะฉะนั้นแล้วสิทธิบัตรตรงนี้ค่ะ สิทธิบัตรตรงนี้มันเป็นการที่เราขอโทษค่ะมันเป็นการที่เราเนี่ยผลิตสินค้าเนี่ยขึ้นมาใหม่ นะคะการออกอย่างยกตัวอย่างอ่ะผลิตสินค้าออกมาใหม่มันก็ต้องมีการขอสิทธิบัตรเกิดขึ้นนะถ้านักเรียนไม่ขอสิทธิบัตร มันก็มีความเสี่ยงที่คนน่ะอาจจะคัดลอกผลงานของเราอ่ะไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการขอรับสิทธิบัตรนะคะมันก็จะมีในแต่ละประเภทอ่ะแตกต่างกันออกไป ตั้งแต่สิทธิบัตรของการประดิษฐ์นะคะสิทธิบัตรของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อนุสิทธิบัตรนะคะมาดูประเภทของสิทธิบัตรของด้านการประดิษฐ์ก่อนนะคะลักษณะของสิทธิบัตรเนี้ยนะคะจะเป็นการประดิษฐ์สินค้าเนี่ยขึ้นมาใหม่ที่คนเนี่ยยังไม่ทำขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เป็นการประดิษฐ์ที่มีขั้นตอนการประดิษฐ์เนี่ยที่มันสูงขึ้นและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้อันนี้คือสิทธิบัตรของการประดิษฐ์นะคะส่วนสิทธิบัตรของการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะต้องเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เพื่อใช้ในการอุตสาหกรรมรวมไปถึงหัตถกรรมนะคะก็คือแบบเป็น product ต่างๆอะค่ะที่ออกมานะคะนักเรียนอาจจะเคยเห็นเป็นแบบว่าเป็นกล่องเป็นขวดเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาออกแบบกันนะคะและสุดท้ายก็คืออนุสิทธิบัตรเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะคะเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่เป็นการประดิษฐ์ที่สามารถประยุกต์ใช้ในทางอุตสาหกรรมได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นไอ้อนุสิทธิบัตรเนี่ยมันเป็นหนังสือที่รัฐเนี่ยออกให้เพื่อคุ้มครองการประดิษฐ์จะมีลักษณะคล้ายๆกับสิทธิบัตรประเภทของการประดิษฐ์นะคะแต่ว่ามันจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่มีระดับของการพัฒนาคุณภาพเทคโนโลยีเนี่ยที่มันไม่สูงเท่ากับสิทธิบัตรของการประดิษฐ์นะคะส่วนอายุของการคุ้มครองสิทธิบัตรเนี่ยอยู่ที่ 20 ปีนะคะนับตั้งแต่วันที่เราเนี่ยขอรับสิทธิบัตรนะคะส่วนสิทธิบัตรของการออกแบบผลิตภัณฑ์ 10 ปีมี 20 มี 10 นะคะและสุดท้ายอนุสิทธิบัตรคือ 6 ปีนะคะ แล้วก็นะคะก็สามารถที่จะไปติดต่อขอรับได้นะคะกับเจ้าหน้าที่ได้ไปสามารถไปต่อได้อะก่อนที่จะหมดแบบ90วันหรือ3เดือนอะไรเงี้ยมันใกล้จะหมดเราก็สามารถไปต่อได้นะคะอ่ะ คนที่มีการละเมิดจะได้รับบทลงโทษอะไรบ้างนะคะที่มีการละเมิดสิทธิบัตรตรงนี้นะคะก็คือจำคุกไม่เกิน2ปี ปรับไม่เกิน 400,000 บาทนะคะหรือทั้งจำทั้งปรับเพราะนั้นนะคะมันมีความผิด ใครที่แบบไปก๊อปผลงานอะถือว่าถ้าในกฎหมายตัวนี้นะคะการละเมิดสิทธิบัตรเนี่ยถือว่าเป็นการผิดอาญาแผ่นดินนะคะไม่สามารถยอมความกันได้ สมมุติว่านักเรียนเห็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้มันสวยดีนักเรียนก็แบบลอกเข้ามาเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เขาก็สามารถที่จะไปฟ้องร้องไปแจ้งความนะคะแล้วก็ยอมความกันไม่ได้นะคะมันก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลเท่านั้นนะคะพระราชบัญญัติต่อไปค่ะก็คือเครื่องหมายทางการค้านะคะพระราชบัญญัติเครื่องหมายทางการค้านะคะก็มันก็จะเป็นการ กำหนดเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆนะคะให้กับสินค้าและบริการนะคะซึ่งเครื่องหมายที่ให้ความคุ้มครองตามพระราชบัญญัติเนี่ยนะคะหลักๆเนี่ยนะคะมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ประเภทด้วยกันนะคะก็คือเครื่องหมายทางการค้านะคะที่ แสดงว่าสินค้าน่ะก็คือแบบว่าเป็นเครื่องหมายส่วนบุคคลนะคะอย่างเช่นมาม่ากระทิงแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเครื่องหมายทางการค้าของเขานะคะเขาจะมีตราของเขาที่เราเห็นอ๋อรู้แล้วอ๋ออันนี้เป็นแบบมาม่านะอันนี้เป็นไวๆนะอันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายทางการค้านะคะเป็นเฉพาะของบุคคลหรือบริษัทนั้นๆนะคะ แล้วก็อันที่2นะคะก็คือเครื่องหมายบริการนะคะเครื่องหมายบริการเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริการเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าการบริการเนี่ยนะคะ อย่างเช่นสายการบินธนาคารโรงแรมอะไรพวกนี้ค่ะเป็นงานบริการนะส่วนอันที่3เป็นเครื่องหมายรับรองนะคะเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพอย่างเช่นเวลานักเรียนแบบว่าเวลานักเรียนเดินทางไปเนี่ยเชลชวนชิมอย่างเงี้ยก็คือแบบผ่านมาตรฐานของแบบว่าเชลที่แบบเข้ามาชิมอะไรเงี้ยผ่านมาตรฐานการรับรองแบบแม่ช้อยนางลำอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็นเครื่องหมายรับรองว่าอร่อยจริงๆนะร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นเครื่องหมายรับรองและสุดท้ายนะคะเป็นเครื่องหมายร่วมก็คือเป็นเครื่องหมายการค้าและเครื่องหมายบริการนะคะโดยที่บริษัทหรือวิสาหกิจเนี่ยหรือรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันนะ เป็นสมาชิกหรือสมาคมหรือองค์กรอะไรก็คือเป็นแบบเป็นรัฐกับวิสาหกิจอะ ร่วมกันนะคะใช้ร่วมกันอย่างเช่นอาจจะเป็นบริษัทของปูนซีเมนต์ไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถใช้เครื่องหมายด้วยกันได้นะคะ อ่ะต่อไปค่ะพระราชบัญญัติความลับทางการค้า ความลับทางการค้าคืออะไรคือข้อมูลของสินค้าซึ่งนะคะซึ่ง เป็นข้อมูลที่ไม่ได้รู้จักกันโดยทั่วไปนะคะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ทางการค้าเพราะฉะนั้นแล้วนะข้อมูลพวกนี้จะเป็นความลับหรือนะคะเป็นข้อมูลที่เจ้าของหรือว่าคนที่เขามีหน้าที่ควบคุมทางความลับทางการค้าเนี่ยนะคะเขาจะมีวิธีการที่เหมาะสมในการเก็บรักษาความลับตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นสูตรเครื่องสำอางสูตรยา สูตรแบบบัญชีลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะสูตรการปรุงอาหารการทำอะไรเงี้ยคือแบบบริษัทเนี่ยจะต้องเก็บไว้เป็นความลับนะคะหรือไม่แม้แต่จะทั้งแบบรายละเอียดของสินค้าราคาสินค้าหรือบัญชีลูกค้าต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะกฎหมายตัวนี้ที่เขาออกมาเนี่ยเพื่อที่จะคุ้มครองความลับทางการค้านะคะเพราะตามปกติแล้วความลับทางการค้านะคะจะได้รับการคุ้มครองตราบเท่าที่ยังเป็นความลับ เพราะฉะนั้นแล้วสิทธิของเจ้าของความลับทางการค้าจะมีอยู่ตลอดไปนั่นหมายความว่ามันไม่หมดอายุนะคะ ถ้าเกิดแบบว่า มันไม่ได้รับการเปิดเผยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความลับนะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าเรามีการแบบว่า เขาเรียกว่าหากความลับนั้นนะคะทางการค้าเนี่ยยังไม่รับการเปิดเผยแล้วก็ความลับทางการค้าได้รับการคุ้มครองเนี่ยมันไม่ต้องมีการจดทะเบียนอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นความลับต่อไปแต่ว่า มันจะต้องเป็นแบบเจ้าของหรือผู้เหล่าผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะที่จะส่วนใหญ่เขาจะรู้อย่างเงี้ยนะคะส่วนการละเมิดสิทธิ์ในเรื่องของความลับทางการค้านะคะการกระทำที่เปิดเผยหรือว่าเอาไปใช้เนี่ยเราไม่ได้รับความยินยอมเนี่ยจากเจ้าของการผลิตนะคะถือว่าผิดนะคะถือว่าผิดเพราะฉะนั้นบทลงโทษของความลับสำหรับบุคคลที่อาจจะมีเจตนากลั่นแกล้งหรือดัดแปลงได้สูตรมาแล้วเอาไปดัดแปลงหรือ เขาไม่ใช่เชิงว่าดัดแปลงอะค่ะก็คือเอาไปเผยแพร่สมมุติอะไรเงี้ยนะคะก็คือจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แต่ว่าการละเมิดความลับทางการค้าเป็นความผิดเป็นความผิดที่สามารถยอมกันได้ไม่ถือว่าเป็นความผิดทางอาญานะคะ เพราะมันยอมความได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ต้องมีการตกลงกันว่าจะเสียค่าเสียหายเท่าไหร่หรือจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการตกลงกันได้นะคะยกตัวอย่างเช่นในกอะไรเงี้ยแอบเอาแบบแอบขโมยสูตรอย่างเงี้ยค่ะของนายจ้างของตัวเองเนี่ยที่เก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะไปเผยแพร่ให้กับบริษัทคู่แข่งอย่างเงี้ยค่ะ นายจ้างของนายกเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินคดีนายกได้นะคะในฐานความผิดละเมิดความลับทางการค้าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะต้องเสียทั้งค่าปรับ 200,000 บาทหรือว่าอาจจะเสียทั้งค่าปรับ 200,000 บาทแล้วก็ติดคุกปีหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะอ่ะสุดท้ายค่ะสุดท้าย แนวทางการป้องกันและ แนวทางการป้องกันการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ก็คืออะไร ก็คือสร้างความตระหนักแล้วก็เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาให้แก่เด็กและเยาวชนนะคะ เพื่อให้มีจิตสำนึกในการเคารพทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่น เพราะฉะนั้นนะคะเขาถึงมีกฎหมายนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ใครเนี่ยมาละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลอื่นได้นะคะ จัดให้มีการเผยแพร่แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้คนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ 3 นะคะ ส่งเสริมการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างจริงจัง ก็คือต้องแบบว่าจับเลยต้องมีบทลงโทษอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็4นะคะดำเนินการทางกฎหมายกับผู้ที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เมื่อกี้มันมีกฎหมายเนี่ยมารองรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยเกิดการฟ้องร้องหรือแจ้งความเกิดขึ้นนะคะ เราก็สามารถเอาผิดได้นะคะ5นะคะนำกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศุลกากรนะคะ กฎหมายภาษีอากร กฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการเนี่ยมาบังคับใช้เพื่อควบคุมการนำเข้าเครื่องจักรนะคะ อย่างสมัยก่อนอะ ยุคครูอะมันเป็นซีดีใช่ไหมมันจะมีการ write ซีดีออกมาสมมุตินะมันไม่สมมุติหรอกมันคือเรื่องจริงมันมีการ write ซีดีสมมุติว่าเขาวงเนี้ยเขาออกเพลงมาอะไรเงี้ย โอ้ยวงยังขายแผ่นไม่เท่าไหร่เลยยังอาจจะยังไม่วางแผ่นด้วยซ้ำแต่แบบมีการ write ซีดีขายแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คือมันก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะแบบถ้าไปซื้อแผ่นราคาจริงเนี่ยอาจจะหลายร้อยบาทแต่ถ้าเกิดแบบเราไปแบบว่าไปก๊อปเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไป write ลงแผ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ราคาก็จะถูกลงแผ่นแล้วแบบ20บาท30บาทอะไรอย่างเงี้ยถูกลงเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ต้องมีการดำเนินการที่แบบว่าเอาผิดการนำเข้าสิ่งเหล่านี้เข้ามาด้วยนะคะทำงานร่วมกับศุลกากรหรือภาษีอากรอะไรเงี้ยต้องมีด้วยนะคะ6นะคะดำเนินการลงโทษผู้ที่ทำผิดกฎหมายอย่างจริงจังนะแล้วก็สืบสาวไปถึงรายการใหญ่เลยว่าใครเป็นคนทำต้นคิดอะไรแบบนี้และสุดท้ายนะคะ ก็คือต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแหละในด้านของการผลิตการจำหน่ายสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์นะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างทุกวันนี้กระเป๋าปลอมอะไรเงี้ยแบบงานก๊อปเกรด A อะไรเงี้ยค่ะก็คือเราก็อย่าไปสนับสนุนนะคะอย่าไปสนับสนุนอย่างแบบล่าสุดนี่เลยนักเรียนรู้จักหนังเรื่องร่างทรงไหม มันอะไปฉายในเกาหลีก่อนใช่ไหมคะ ทีเนี้ยมันไปฉายในเกาหลีอะแล้วประเทศไทยอะยังมีการแบบปิดโรงหนังเนาะเพราะว่าโควิดใช่ไหมคะ พอหนังเข้าไทยมาปุ๊บอะแทบจะไม่มีคนไปดูเลย เพราะว่าเขาอะไปดูผ่านเว็บไซต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะในด้านของภาพยนตร์เหมือนกัน ก็ผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะสนับสนุนนะคะ ก็ควรที่จะไปดูในโรงใช่แหละ มันหาดูได้แหละ แต่บางครั้งอะคนเราอะมันต้องมีจิตสำนึกอะนะคะ มันต้องมีจิตสำนึกบ้างแหละนะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ผู้บริโภคเนี่ยนะคะ เราเป็นผู้บริโภคสิ่งหนึ่งเลย เราควรที่จะปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ อย่างที่เราเล่ากันมาตั้งแต่ข้างต้นแล้วแหละว่ากฎหมายในด้านของลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นน่ะเราเป็นประชาชนน่ะ เราควรที่จะมีหน้าที่ในการปฏิบัติตามกฎหมายต่างๆนะคะ ที่แบบว่าเขาให้ความคุ้มครองกับทรัพย์สินทางปัญญา เราต้องรู้จักระมัดระวังนะคะ ในการละเมิดกฎหมายลิขสิทธิ์ของผู้อื่นด้วยนะ โดยที่เราเนี่ยต้องไม่สนับสนุนการกระทำของผู้ละเมิดที่ลิขสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นซีดีเป็นเทป เป็นการลอกเลียนแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราควรที่จะซื้อของแท้อะไรเงี้ย เพื่อเป็นการสนับสนุนให้กับผู้ที่เขาสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เขาก็จะได้มีกำลังใจในการสร้างผลงานที่ดีออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้เราได้ใช้ อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ หรือทรัพย์สินทางปัญญาในวันนี้นะคะ เป็นไงบ้างนะคะ